ผมโพลี่ปืน อะไรไม่รู้
เออวันนี้
จะมาโชว์โหด
BB gun ใช่ไหมครับ
บีบีกัน
อันนี้เล่นมากี่ปีแล้วบีบีกันบีบี
ปืนขวด
ใช้ลูกกระสุน
ผมเล่นมาสามปีแล้วครับ
ใช้ลูกกระสุนโกลเด้นบอลนะครับ
วันนี้มาเล่นกับ
กัก
เพื่อนนะครับ มีนี่ครับเป้
ไอ้นี่
ใช้ลูกกระสุนโกลเด้นบอลครับ
ไอ้
นี่ก็
เป้ปืนจีนครับ
นี่เรามีสปอนเซอร์นะครับ เป็นลูกกระสุนโกลเด้
นี่
โกลเด้นบอล
นบอล และบอยปืนจีนเฮ้ย
ใช่
อ่า
ผมชอบมาก
อันนี้เป้เป้คือลูกของรองรองแอด
เขาคือ
ใช่ใช่โอ้แม่งเอ้ยบอก
อันนี้ผมนุกครับ ผมนุกธรรมดาครับ เป็นผู้จัดทำครับ
ผมคือนักแสดงหลัก
แล้ว เราต้องเดินมาดูดูเป้ากันก่อนนะครับ อันนี้ผมจะให้ยิงตรงปากขวดนะครับ ลองยิงเนี่ยครับ ปากขวดยิงช่วงเนี้ยครับ แต่ปืนนี่นี่ถือว่าเล็กมากนะครับ ถ้าคุณมองจากกล้องอาจจะดูว่าใหญ่แต่เนี่ยเล็กมากดู เท่านิ้วมือผมเนี่ยครับ ครับ แล้วแล้ว แล้วดูระยะทางครับ ดูระยะทาง
สิบเมตรสิบเมตร
ประมาณสัก ห้าเมตรได้ครับ อ่า
เมตรครับ
อ๋อถอยถอยไปอีกครับ ถอยไปอีก นี่ครับดูระยะทางนะครับ นี่ถือว่าห่างมากนะครับ ถ้าเป็นปืนอัดลมธรรมดายิงไม่โดนครับ ดูนะครับ เอาพี่โบลี่ครับ ลองลองโซโล่สิครับ จะยิงอะไรครับ บอกก่อนยิงอะไรยิงอะไร ขวดไหนขวดไหน
แอดครับไม่ใช่ เดินครับ
ขวดนี้ใช่ไหมครับ ขวดนี้ใช่ไหมครับ ขวดนี้นะครับ ขวดนี้นะครับ คอยดูครับ ยิง
อุ้ยสุดยอด
เห็นแล้วใช่ไหมครับ กูเจ็บมากครับ ลูกกระสุนเข้ามือกูครับ
เป็นไงครับ
นี่ครับ ดูหน้าคนยิงก่อน ดูหน้าคนยิงก่อน ดูจากปากกระบอกปืนนะครับ อ่ะ
เฮ้ยคุณถ่ายจากข้างหลังคุณมาทางนี้แล้วถ่ายไปตรงนั้น
อ่าอ่า
ปากกระบอกปืนนะครับ
อันนี้ไม่ไม่ได้ทำการตัดต่อนะครับ ดูครับ พอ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  ไปดูนะครับ
ขวดกระจุย
มัน ขวดไม่น่าจะแตกนะครับ เพราะว่ารู้สึกขวดจะหนา จริงด้วย
เบี้ยงชุนเอากูซะแล้ว
แต่มันน่าจะได้ยินเสียง
เป้งเป้ง
เดี๋ยวหา เอางี้กว่าเดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงเป้งเป้งเป้งเอา
เอาเป้งเป้งเป้งดูอ่ะ
แล้วเหรอ
อ่า
ขวดขาวนะขวดขาว
คนอื่นดิ ขอเป็นกระป๋องนมอ่ะ
กระป๋องนมนะครับ
จัดไป
กระป๋องนม เดี๋ยวมันจะหายไปในพริบตาเอายิง
กระป๋องนมนะครับ โอ้
เห็นแล้วใช่ไหมครับ อีกที่อีกที่อีกที่
โห
โอ้แรงมากครับ
เละ
ไหนลองขวด เอ็ม ขวด เอ็ม ขวด เอ็ม
เอ็มไหนอ่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยสิบครับ
อันไหนวะ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
นั่นแหละขวดนั่นแหละใกล้ๆคาราบาว กูบอกให้ยิงขวดคาราบาว
ขวด เอ็ม ครับไม่ใช่ขวดคาราบาว
ขวดเอ็มครับขวดเอ็ม โอ้โหขวดหนาชิบหายเลยว่ะ
มึงยิงไม่โดนเลยอะครับ
โดนเป้งเป้งอ่ะ
เฮ้ยทำไมขวดมันหนาจัง
โดนโดน
เอายิงมายิงมายิงมา
มันดังเป้งอ่ะ
เออ
เฮ้ยขวดหนาไป
ขวดมันหนาครับแต่นี่ครับมีรอยร้าวอยู่นะครับดูครับ
ขวดแตกโอ้โห
เมื่อกี้ไม่มีนะครับรอยร้าวเดี๋ยวจะหาผมโกหกเหรอ
แล้วทำไมขวดคาราบาวแดงมันไม่ทนเลยวะ
ก็แอดมันเก่งอ่ะเห็นไหมมันไส้ไอ้สัตว์
อ๋อแตกแล้วอันนี้ยิงระยะใกล้ครับนี่ อันนี้โพลี่จะลองยิงแบบลองยิงปากขวดยิงได้ไหมครับปากขวด
หัวเทศก่อนครับ
ไหนลอง test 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 เร็วๆครับเดี๋ยวเวลาหมด
ยาก ยากนั่นเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
เข้าคอเข้าคอกูครับ เดี๋ยวเพิ่งหยุดก่อนเดี๋ยวเพิ่งยิง เมื่อกี้มึงยิงเข้าตรงไหนครับ คอขวดนะครับแต่เมื่อกี้รู้สึกมันโดนคอกูครับ แล้วท่านมายิงระยะนี้ให้เข้าปากขวดครับ
ยากครับยากที่ไหน
ยากอยู่ไหมครับมึงไม่แม่นพอใช่ไหมครับ ยิงไม่โดนครับ
ปากอะเข้าปากเดียวเก่งอะ อ่ะเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วครับ สายทะลุ
เจ็บ แต่ไม่ทะลุครับ
โอ้
มีขวดไหม
โอ้ยโอ้ยเบื้องเบื้อง
ไอ้ไอ้ดูคนพันมีกัน
เข้าแล้ว
เห็นไหมดี
ถูกเบื้องไปแล้ว
ไม่บาดไม่บาด
เออ
โอเคครับขอจบ
ไม่บาด
อ่าขอจบแค่นี้นะครับ
มาตั้ง
นี่ก็สภาพที่ยิงกันนะครับในวันนี้บันทึกเมื่อวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่หนึ่งสิงหาไอ้ที่หนึ่งกันยา
หนึ่งกันยาสองห้า
สองห้าห้าห้าครับเวลาสิบหกนาฬิกา
ปูล็อก
สามสิบนาที
ปูล็อกครับ
โดยโพลี่ผู้แสดงจุด